สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล NBA ครับ ซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นข่าวของทางด้านวิคเตอร์ เวมบันยาม่านะครับยอด forward ทางทีมซานแอนโตนิโอสเปอร์นะครับเวมบี้ครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับพร้อมกับบอกว่าตัวของเขาเนี่ยน้ำหนักเพิ่มขึ้นกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นนะครับเยอะเลย
ใครสายบาสเชิญทางนี้ แฟน NBA ห้ามพลาด มาร่วมพูดคุย วิเคราะห์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น เชียร์ทีมโปรด และติดตามข่าวสารสดใหม่ก่อนใคร ได้ในกลุ่ม NBA Thailand บรรยากาศคึกคัก เหมือนนั่งดูเกมอยู่ด้วยกัน เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกตลอดเดือน คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ได้เลย
นะครับซึ่งเวมบี้บอกว่าตั้งแต่เขาเข้าลีกมานะครับแล้วก็จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยน้ำหนักของเขาเนี่ยเพิ่มอยู่ที่ราวๆ30 ปอนด์นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ถือว่าสูงมากนะครับประมาณสัก 13-14 กิโลกรัมแหละครับเวมบี้บอกว่าตอนที่เขาเข้ามาใน NBA ใหม่เนี่ยนะครับในฐานะ draft เบอร์หนึ่งของสเปอร์เนี่ยเขาหนักเพียงแค่ 215 ปอนด์เท่านั้นนะครับแต่แน่นอนว่าล่าสุดเนี่ยคือเขาไปชั่งแล้วหนักถึง 245 ปอนด์นั่นหมายความเพิ่มมาถึง 30 ปอนด์ซึ่งเวมบี้เขาได้ขยายความเขาก็บอกว่ามันก็เกิดจากการที่โภชนาการที่มันดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงว่าทำให้ตัวของเขาเนี่ยมันใหญ่และมันหนาขึ้นแต่เขาบอกว่าแม้ว่าจะตัวใหญ่แล้วก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นมากก็ตามนะครับแต่เขาเนี่ยก็มีความคล่องตัวที่ไม่ต่างจากเดิมนะครับเวมบี้บอกว่าอย่างที่เราทราบนะครับว่าเขาได้ไปฝึกในเรื่องของจิตใจนะครับแล้วก็กำลังภายในที่วัดเส้าหลินนะครับเวมบี้บอกว่านั่นแหละมันคือจุดเปลี่ยนทำให้เขาเนี่ยมีการเคลื่อนตัวที่มันคล่องขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะครับแล้วก็คือเรียกว่าไม่ต่างจากเดิมนะครับแม้ว่าน้ำหนักจะเพิ่มมาถึงประมาณ 30 ปอนด์นะครับเขาบอกว่าการ movement ต่างๆของเขาเนี่ยทุกอย่างมันโอเคขึ้นเลย และรวมถึงว่ากล้ามเนื้อตอนนี้ของเขาเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งสื่อก็เลยถามว่าเฮ้ยแล้วส่วนสูงคุณมันเพิ่มด้วยหรือเปล่านะครับเวมบี้บอกว่าคือเขาไม่รู้นะครับแต่อย่างไรก็ตามสื่อได้มีการคาดการณ์นะครับบอกว่าส่วนสูงของเวมบี้เนี่ยอาจจะเพิ่มอีกสักประมาณครึ่งนิ้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะดูจากรูปร่างที่มันใหญ่ขึ้น แต่ก็ยังไม่มีการวัดกันอย่างเป็นทางการแหละครับแต่โดยรวมก็คือสรุปว่าเวมบี้เนี่ยน้ำหนักเพิ่มขึ้น 30 ปอนด์นะครับแล้วก็อาจจะสูงเพิ่มขึ้นอีกประมาณครึ่งนิ้วแต่นะครับความสามารถในการ movement เคลื่อนตัวเนี่ยไม่ลดลงเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับสำหรับทางด้านของทีมสเปอร์นะครับการเป็นหนึ่งข่าวครับที่จะมาเล่าสู่กันฟังก็คือเป็นเรื่องราวนะครับของเพย์ตันพริชาร์ดนะครับยอดการสำรองยอดเยี่ยมของ NBA เมื่อปีที่แล้วนะครับบอสตันเซลติกครับพร้อมจะดันเพย์ตันพริชาร์ดเนี่ยลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าเจสันเททัมนะครับกับตัวหลักเนี่ยบาดเจ็บนะครับอาจจะเจ็บทั้งเกือบเกือบฤดูกาลเลยนะครับทำให้เซลติกเนี่ยจะดันเพย์ตันพริชาร์ดเป็นตัวจริงนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็จะเอาไปเล่นคู่กับทางด้านของเจเลนบราวน์ด้วยแหละครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับพริชาร์ดในฐานะตัวสำรองปีที่แล้วที่เขาได้สำรองยอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ยทำเฉลี่ยไป 14 แต้ม 4 rebound กับอีก 3 แอสซิสต์นะครับซึ่งก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแต่ด้านไหนที่ลงเป็นตัวจริงเนี่ยทำเฉลี่ยไปถึง 18 แต้มต่อเกมเลยนะครับก็ถือว่าสูงมากเลยนะครับและเซลติกก็ plan ที่จะดันนะครับทางด้านของแอนโทนีไซมอนนะครับอีกหนึ่งตัวที่ได้เพิ่งได้มาจากเทรลเบเซอร์นะครับเป็นตัวหลักในชุดสำรองนะครับเอาไว้เป็นตัวทำแต้มหลักนะครับซึ่งก็ถือว่าหากเป็นงั้นจริงๆเนี่ยบอสตันเซลติกก็ถือว่าค่อนข้างลงตัวแล้วครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ
13 foot.
LeBron turning the corner. Inside! He made Jusuf Nurkic.